ขิมสายค่ะ ขิมสายเป็นเครื่องดนตรีที่น่าสนใจ แล้วก็ตอนหนูลองเล่นแล้วมันเพราะดีค่ะ เล่นมาตั้งแต่อนุบาลสามค่ะ ก็ประมาณ สิบ กว่าปีแล้วค่ะ ก็ได้มีโอกาสเข้ามาเรียนที่มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะค่ะ แล้วก็เล่นมาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ค่ะ สำหรับหนูหนูคิดว่าขิมสายแบบว่าเป็นเครื่องดนตรีเสริมค่ะทำให้วงแบบมีความอ่อนหวานมากขึ้น เสียงมันจะละมุนค่ะ มีคนแนะนำให้รู้จักเวทีการประกวดศรทองค่ะ ก็เลยทำให้หนูไปลองเล่นดู
เครื่องดนตรีที่ได้รับความนิยมอย่างยิ่งนะครับคือขิมสายครับ เป็นเครื่องดนตรีน้องใหม่ที่เข้ามาผสมอยู่ในวงดนตรีไทยประมาณรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่หกแต่ว่าก็ครองใจของคนส่วนมากได้นะครับแล้วก็ขิมสายก็ยังมีอิสระในการที่จะบรรเลงในลักษณะที่เป็นทำนองของสากลด้วยมีคอร์ดด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้ด้วยครับ
คือเวทีศรทองเนี่ยสอนให้หนูมีเป้าหมายค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าก็พยายามทำให้มันดีที่สุด เพราะว่าเรามีโอกาสครั้งเดียวที่จะได้ขึ้นบนเวทีค่ะ หนูได้ประสบการณ์ใหม่ๆจากเวทีนี้ค่ะ แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองในหลายๆด้านค่ะ อยากอนุรักษ์ดนตรีไทยค่ะ แล้วก็อาจจะถ่ายทอดให้คนรุ่นต่อๆไป ให้แบบมารู้จักกับดนตรีไทยมากขึ้นค่ะ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัด มหาชน